สวัสดีครับ ผม MAN นะครับ ผมห่างหายไปนานกับการทำคลิปนะครับ เพราะว่า ผมไปศึกษาเกี่ยวกับการทำ YouTube อยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมมาถ่ายนะครับ เป็นคลิป ต้อนรับปี 2022 นะครับเป็นต้อนรับปีใหม่แล้วกันนะครับผมก็ วันนี้ง่ายๆเลยจะมากิน อาหารญี่ปุ่นนะครับผมนัตโตะเนาะหรือว่าถั่วเน่านะครับ ก็ ยังไงล่ะนัตโตะเนี่ยมันมีวิธีการกินที่ถูกวิธีนะครับ กินยังไงให้ มันไม่ขม ผมจะใช้นัตโตะที่ราคาถูกที่สุดที่ผมหาได้นะ นี่ครับ นัตโตะยี่ห้อนี้นะครับ ถูกที่สุดและผมได้มาในราคา 18 บาทนะครับ เดี๋ยวมากินกันว่าวิธีการกินมียังไงบ้าง นี่นะครับ พอแกะออกมาแล้ว ก็ให้เปิดฝามันขึ้นนะครับ พอเปิดฝาขึ้น มาเห็นไหมเป็นกล้องโทรศัพท์นะปึ๊บ มันจะมี โชยุให้มานะครับ แล้วก็ถุง ถั่วเน่านะครับ เห็นไหมแต่ว่ามันจะซีลมันด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่งให้เราดึงนะครับพลาสติกขึ้นแล้วก็เทโชยุคนให้ยืดนะครับ ถ้ายิ่งคนยิ่งยืดมันจะอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ยับดึงถุงขึ้น มีเมือกมีเมือกมี เมือกเลยครับ มันเป็นการหมักจากจุลินทรีย์เขานะ มันไม่ใช่ นะครับ ให้หมุนให้เป็นกวนนิดนึงกันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แกะออกมาแล้วแล้วก็จะเทโชยุใส่เข้าไป เลยนะครับ แล้วก็ตะเกียบคน ให้ยืดที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แกะแล้ว เทลงไปเลยนะครับ เทลงไป นี่เทไปเรียบร้อยนะครับ แล้ว เราก็ทำการคนเลยนะครับ คนให้ยืดเลย นะครับจะเก็บไปงี้ปุ๊บ เห็นไหม แล้วก็คนเลยนะครับ คนให้เหนียวเลย นี่ครับ ได้แล้วนะครับ มันจะยืดยืด อย่างนี้เลยนะครับ โอเค วิธีการกินที่ถูกต้องก็คือจะต้องมีข้าวสวยนะครับ ร้อนๆเลยนะครับเน้นผมขออนุญาตไป เอาข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนมีข้าวครบแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ได้ข้าวมาแล้ว ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเต็มถ้วยนะครับ มันสะท้อนแสงมั้ง เพราะมันเป็นกล้องโทรศัพท์เดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหม มันเป็นข้าวนะครับ มาแล้ว ร้อนๆเลย นะครับ แล้วก็ ทำการเอานัตโตะใส่ลงไปเลยนะครับ และเราก็ทำการเทนัตโตะลงไปเลย นะครับ ต้องบอกก่อนว่า อันนี้ก็ เป็นครั้งแรกของผมนะที่ได้กิน เพราะว่า ไม่เคยกินแล้วก็แต่ว่าคืออยากลองง่ายๆเลยโอเค นี่ครับ ใส่ลงไปแล้ว คราวนี้ ก็ใส่เพิ่มอีกอย่างก็คือไข่ลวก นี่ครับไข่ลวกของผม นะลวกมาแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปเลย นะครับนี่ ใส่ลงไปเลย ข้าวจะต้องร้อนนะเพราะข้าวร้อนๆจะทำให้ไข่สุก เสร็จแล้วมีเครื่องเคียงอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ทำการคนก่อนคนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะคนเลยเนี่ยไข่กับนัตโตะใส่ไว้ในถ้วยแล้วครับ แล้วก็คนคนเรื่อยๆนะข้าวร้อนก็คนคนให้นัตโตะเข้ากันนะครับกับไข่มันจะได้ไม่ติดนะครับเราคนเลยเลยครับคน นี่ครับคนเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้หน้าตาเหลืองๆไม่รู้เห็นป่ะ มันจะเหลืองครับมันก็มีน้ำตกด้วย เสร็จแล้วมีอีกอันนึงครับที่อยากจะแนะนำ นี่ครับผมมีหมูกระทะนะกับ ปูอัดลวกมาแล้วแล้วก็มีไส้กรอกด้วยเดี๋ยวเรามากินกับน้ำตกนะครับมันจะอร่อยมากๆนี่ครับเสร็จแล้วนัตโตะ ถั่วเน่านะครับ เดี๋ยวเรามากินลองดูกันเลยนะครับผม รสชาติก็ถือว่าดีเลยโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวกินให้ดูไม่จะกินให้หมดเกลี้ยงเลย แต่ไม่มีช้อนนะครับตะเกียบ ไม่เป็นหมูกระทะ ถ้าเรามีเครื่องเคียงเยอะเราก็จะกินทั้งเนื้อทั้งหมูปูอัดไส้กรอกนะครับมันกินให้เยอะเลยแต่ประมาณว่านิ่มๆนะ พอเรามีหมูเข้าไป เรามีไส้กรอกเข้าไปอ่ะ มันจะตัดกลิ่นถั่วเน่าได้ดีเลย เฮ้ยเริ่มหมดแล้วครับ เดี๋ยวแต่ไส้กรอกกับน้ำตกนิดหน่อยเอง อร่อยมาก นัตโตะก็ รสชาติ มันแล้วแต่คนนะมันผมว่ามันขมน้อยขมไม่ค่อยเยอะขมนิดๆหน่อยๆครับ ถั่วเนี่ยจะนิ่มมาก นะครับ โอเคครับผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ นัตโตะก็ให้แบบ texture แบบว่านิ่มๆละมุนละมุนนะครับแล้วก็เราใส่เครื่องเคียงไปเยอะก็ทำให้เรากินได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าอร่อยนะแล้วก็ถูกด้วยนะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับผมเป็นอาหารญี่ปุ่น อีกประเภทหนึ่งที่ผมว่าอร่อยเลยแต่ว่า ไอ้เรื่องของความอร่อยเนี่ยก็ แล้วแต่คนด้วยนะคุณจะว่าไม่อร่อยก็ได้แต่สำหรับผมผมว่าอร่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมต่อไปนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม